สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เพจได้ขึ้น แอล อาร์ ที ของเมือง jakarta สายสีเขียวแล้วก็สายสีฟ้าไปแล้วนั้น เส้นทางทั้งหมด ยี่สิบสี่ กิโลเมตรกับ ยี่สิบแปดกิโลเมตร
วันนี้
ก็คิดขึ้นได้ว่า MRT ที่ฉันเคยขึ้นหน้าตาเป็นอย่างไรนะ ก็เลยไปนั่ง MRT อีกรอบหนึ่งค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่บนถนนแทมมารินนะคะ ในกลางเมือง jakarta วันนี้เราจะมารีวิว MRT ของ jakarta อินโดนีเซียกันค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีสมาชิกมาด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะสามคนนะคะ จะนั่ง MRT ของอินโดนีเซีย ไปกันเลยไหมเลน
ไปเลย go let's go
ไปกันค่ะ ไป
สถานีรถบัสยังสวยเลยอ่ะ
เอ่อ
เอาไปทาง Oh, thank you.
ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ตอนนี้เราเริ่มต้นกันที่สถานีบนเดอร์แลนด์ให้ อันนี้เป็นทางจักรยาน ที่นี่อนุญาตให้ใช้จักรยานขึ้นลงสถานีได้ ไม่ต้องเอาแค่กระเป๋า อ่า เลนเดินเข้าเลยครับ เออ yes อันนี้ของเลนครับ เลนสะพายเป็นไหม เพราะว่าสมัยก่อนเราคิดว่าซื้อแต่อินโดมาเลแอลฟามีไหม Good morning, Paki. Do you have e-money card?
You can buy in money card in the blue machine.
อ๋อ
M R T.
อ๋อ machine over there.
Oh, blue machine.
โอเค Blue machine ตอนนี้เป็นแผนที่นะคะ เราเริ่มต้นกันที่บุนเดอร์แลนด์ไฮเดี๋ยวลองดูว่าสถานีสุดท้ายจะเป็นอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ อ่า this one เติมเงินนะคะเพื่อนๆ อินโดมาเรตกด top up กด top up อ๋อ ขอให้วาง ตรก่อน ห้าหมื่น แล้วก็ใส่เงินเข้าไป เธอเอ้ย ตอนนี้จะให้น้องช่วยให้นะคะ Top up put the card fifty อ๋อมีค่า top up พันห้าด้วยอ่ะ
อ๋อ
มีค่าเติมเงินหนึ่งพันห้าร้อยก็ประมาณสี่บาท โอ้แบงค์นี้รับไม่ได้นะ
น่าจะเป็นแบงก์เก่า
เดินไปกับป้าเพชรนี่
เลนเลนไปพาเพจไหมเดี๋ยวมามาดูก่อน เป็นแบงก์เก่าแล้วก็เลยเข้าไม่ได้นะคะ ไปเปลี่ยน
ต้องวางคาร์ดก่อน
อันนี้ก็น่าจะไม่ได้หรอกเก่า มีใบเดียวด้วย
การเติมเงินที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ฮะ แต่ว่าบัตรนี้สามารถเติมได้ที่อินโดมาเลตหรือเอลฟามาร์ท also ไม่จำเป็นต้องมาเติมที่นี่ บัตร MRT นะคะ อยากจะเช็คเงินไม่รู้เช็คตรงไหน อัมบะ can I check the money how much we have check from where อ่า thirty-two อันนี้บัตรไกลนะคะ อันนี้เป็นบัตรพวก e-money ทั้งหลาย บัตรแฟสบัตร J-Card ของเพชรเป็นบัตรอินโดมาเลตเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า มีเงินต้องสองแสนแน่ รวยจริงๆ ตอนนี้เดินเข้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลงบันไดเลื่อนนะคะ ลืมดูว่ามีเด็กไหมอ้อมีห้องน้ำอ่า
สบายดี
คนน้อยมาก ฮะ
สถานีเริ่มต้น
หนึ่งสองสามสี่
Selamat datang para penumpang. Kereta ini menuju stasiun akhir
อ๋อ มีตู้เจ็ดตู้
เจ็ดตู้คนน้อยมาก
Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab.
Yes.
Seluruh penumpang, silakan turun di sini untuk menuju Commuter Line.
สถานีที่สองเนาะ
Doors on the left side will open.
สถานีหนึ่งก็ประมาณสามนาทีปะ
All passengers, please check your belongings and step carefully.
โอ้ สถานีคนเยอะมาก
Thank you.
นั่งด้วยกันเร็ว <laughs> คนมาเยอะแล้ว
Stasiun berikutnya, Istora Mandiri. Istora Mandiri. Pintu di sebelah kiri akan terbuka.
ฮะ How to open this one?
Kepada seluruh penumpang, periksa kembali barang bawaan Anda dan hati-hati melangkah.
Can? อ๋อ terima kasih.
Terima kasih. The next station is Istora Mandiri. Istora Mandiri. The doors on the left side will open. To all passengers, please check your belongings and step carefully. Thank you. Selamat datang para penumpang. Kereta ini menuju stasiun akhir Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab. Dear passengers, welcome on board. This train is bound for Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab. Carefully. Thank you. Para penumpang, kereta ini menuju stasiun akhir Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab. Dear passengers, welcome on board. This train is bound for Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab.
รถไฟ MRT เริ่มต้นจากใต้ดินนะคะ วิ่งมาสัก สามสี่ สถานีโผล่ขึ้นมาด้านบน โอ้โห นี่คือวิวเมืองของ jakarta ใต้ค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะ รถไฟ MRT จากใต้ดินก็ขึ้นมาบนฟ้าแล้วค่ะ ระหว่างสถานีอาเซียนกับเซนายาน ว้าว
Selamat datang para penumpang. Kereta ini menuju stasiun akhir Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab. Dear passengers, welcome on board. This train is bound for Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab.
สถานีถัดไปเป็นบล็อก A ซึ่งเป็นสถานที่ใหม่ที่ไม่เคยมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิวด้านนอก
Stasiun berikutnya, Blok A. Blok A. Pintu di sebelah kanan akan terbuka.
ลงลิฟต์หรือลงบันได ลงลิฟต์เปล่า
นั่งรถไฟฟ้า MRT มาทั้งหมด สิบสาม สถานีค่ะ มาถึงสถานีสุดท้ายแล้ว ตัดสินใจลงสถานีนี้กันเพื่อไปดูด้านนอกของสถานีว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ชอบที่เนี่ยเขามีพัดลมอะสถานีสุดท้ายก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ อ๋อฮิตวัน <laughs> หมื่นสี่ หมื่นสี่ นี้กำลังถามพนักงานนะคะว่าบัตรแบบนี้ซื้อได้ที่ไหน พนักงานก็จะพาไป
In there you go right again. Uh, the machine Jaklingko machine.
อ๋อเหรอ Thank you terima kasih อ่าแล้วคนนั้นเขาก็
Okay.
ระบบขายบัตรเติมเงิน e-money ต่างๆ ยังไม่สามารถซื้อที่สถานี MRT ได้ เดินเข้าอินโดมาเรตบางสาขาก็ไม่มีขายนะคะ เดินเข้าแอลฟามาร์ท
อ๋อ
ตอนเช้าสถานีแรก
machine over there โอเค
วันนี้ก็ให้มาซื้อที่เคาน์เตอร์
blue machine
เดินไปที่เคาน์เตอร์ให้ไปซื้อที่ตู้ เดินไปที่ตู้ยังไม่มีขาย เดินอยู่ สิบ นาทีค่ะ วนถามพนักงาน สถานี MRT จะมีแค่บัตร MRT เท่านั้นที่จำหน่ายณปัจจุบันนี้ บัตร MRT ไม่สามารถใช้บัตรเวย์หรือใช้รถไฟไกลได้นะคะ สามารถใช้ได้แค่ MRT เท่านั้น แล้วก็เติมเงินที่ MRT ได้เท่านั้นค่ะ
สะพานอะไรเนี่ย ว้าว สถานีสุดท้าย MRT นะคะ สะพานแบบว่าดู modern มาก มาเดินถึงจุดนี้นะคะ ก็มีความสนใจค่ะว่าสะพานนี้จะไปที่ไหนกัน เพราะว่ามีแอร์ด้วยอะ <laughs> แล้วก็ modern มากเลย เย้ train ตอนนี้เราเดินกันมาจากตรงนู้นนะคะเพื่อนๆ เป็นสะพานยาวเลยเพื่อจะเข้ามาอพาร์ตเมนต์แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตมีห้างอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้างข้างในเป็นอย่างไรบ้างโอ้วิ่งเร็วอยู่นะพี่คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเขาไปทำงานกันแล้ว เราเลยไม่เห็น ตอนเย็นอาจจะพลุกพล่านอยู่
แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์น่าจะเยอะ
อ่า
เพราะมันเป็น
อันนี้โรงงานของรถไฟเปล่า อ๋อ ศูนย์ซ่อมบำรุง นี่ไง ชื่อ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ ชั้นสาม Sky Bridge Point เอ็ม อาร์ ที โปรเจกต์คอนโดที่เราอยู่นี่ก็คือ Point Selamat Datang di Point Mall อ่ะ Careful Hati-hati ตอนนี้เดินเข้ามาข้างในแล้วเหมือนร้านยังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
สิ่งที่เซอร์ไพรส์เรามากที่สุดก็คือเราลงมาชั้นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีของเล่นเด็ก แล้วก็ร้านนี้เลยค่ะเพื่อน
เอาไหนพี่เพชรลองเอา
ค่ะ
โอ้โห เลยคนชอบน้ำมะพร้าวอะ
ร้านอาหารแห่งนี้ตั้งอยู่ชั้นเดียวกับซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ชั้นใต้ดิน เป็นร้านอาหารจีนที่มีเมนูหมูขาย เราหิวข้าวก็ทานเข้าไปคนละจานสองจาน ราคาถูกมากค่ะ น้ำมะพร้าว หนึ่งหมื่นสามพัน รูเปีย มีหมูแบบแช่แข็งขายด้วย แล้วก็หมูสำเร็จรูปทานได้ หมูกรอบที่นี่อร่อยจริงๆ นี่คือสถานีสุดท้าย เอ็ม อาร์ ที ของ jakarta อินโดนีเซีย